ขอพี่เอ็มอยู่หอข้างหลังเลยไหมแน่นอนด้วย
โอ้ยบีเอ็มมันมาได้บีเอ็มมันมาจากไหนวะ
โอ้โหเบียดกันเบียด เบียดกันนาวไม่ต้องกลัว เบียดกันนาวไม่ต้องกลัว
เอ้ยดิฟโก้ไปไงเนี่ย แหลกเลยอะ
พร้อมพระเจ้าสิ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหใครเอารถมาให้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเละ
เฮ้ยไม่แหลกอะ
เฮ้ย ข้างหลังไม่เจอเป็นกระจุกแล้วอ่ะ
เอาไปกิน
ไม่มีใครไปทางนั้นนะ โอ้แล้วด่านส้นตีนนี้โอ้รถแบบ แล้วแม่เหล็กแม่มันเหมือนกับติดตัวตลอดไปอ่ะ คือแบบหายปุ๊บมึงใช้หายปุ๊บใช้อ่ะ นั่นไง
เออโอ้โหบีเอ็ม
บ้านใครอัดน็อตไปชนกำแพงวะ ได้ยินเสียงใครอัดน็อตแล้วไปชนกำแพงวะ
คันข้างหลังอะ
โอ้แม่เหล็กหายไปแม่งยังกับสวรรค์อ่ะ
bye bye
โอ้อยู่คนเดียวมันเหงาเนาะ โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไม่ต้องแล้วแม่เหล็กอะเอามาทำไม
คนข้างหลังสบายดีไหมพี่ราม
ไอ้เว้ยแม่เหล็กนี่หมาวะ อย่าถามรามเลยถามกันหน้าดีกว่าว่ามันปลอดภัยไหมแม่เหล็กแม่งมาไม่เคยขาดอ่ะ ไปแล้ว แม่เหล็กกันดีนะ
เอ้ยแซงไปได้ไง รอก่อน
เงี้ยก็
โอ้แม่ง
ใครชนวะใครชนกำแพงก่อนก็เป็นใจวะ
ไม่เหล็กมาไม่ได้ขาดหรอกนะ
แม่เหล็กแม่งติดตัวตลอด24 ชั่วโมงไม่เคยหลุดอ่ะ หลุดได้ประมาณ5 วิเอฟแม่งมาใหม่ต่อ แต่งต่อเลยไม่ต้องรอ